ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปซ่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ มื้อวานนี่เป็นวันศีลมื้อคืนนี่พระอาจารย์ก็เฮ็ด เลขอ่างน้ำมนต์ไว้ให้ญาติโยมมาสายบุญมาซ่องนะคะ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็จะเห็นตัวที่จะใช่นะคะ ค่ะนนทิยากับสิพาไปซ่องเพื่อตรงใจพ่อแม่พี่น้อง FC นะ หลายๆสำนักเลขแต่ละหม่องก็มาบ่คือกันนะคะ ไปชมนำกันเลยค่ะ นนทิยาก็ขอปูเพิ่นนะคะ ปูฤาษีปูศรีสุโธยาศรีปทุมมาปูทุกๆพระองค์ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีนะคะ เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อปูเด้อในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นี้นะคะนนทิยากับมาซองเลขอ่างน้ำมนต์กับแม่ค่ำนะคะ แม่ค่ำเพิ่นอยากมาเบิ่งด้วยตัวเองนะคะ ขอแม่ไปซองน้ำกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะเด้อ
อืม
แม่ค่ำเห็นเป็นตัวใดค่ะ บอก FC นำแน่
แม่นเลขห้าบ่ตัวนี้คือเลขห้า
ข้างนอกกับข้างในคล้ายๆกันเนาะ นะคะ
บ่ อืม
นะคะ แม่กองเห็นเป็นตัวใดค่ะ มีเลขในนี่มีเลข5มีเลข7
เป็น เลขเจ็ดนะ
เห็นไหมแม่ครับหนูเห็นเนาะตรงนี้คือเลข7 เลข7 ตีลังกา
อืม อืม เออเลขเจ็ด อืม
ตรงนี้คือเลข5แม่ว่าคือลูกว่าพ่อแม่คำ
อืม อืม เออคือเลขห้า
เนี่ยเนาะนี่เลข5นี่เลข7 7คือ1ก็บ่รู้เนาะตีลังกา
อืม
ที่ว่าตรงนี้คล้ายๆเลข 2
แต่ว่าเลขถัดไปนี่ กอดหัวติ
คือเลข 2คือเลขหยังแม่เห็นเป็นตัวหยังค่ะ
อืมคือเลขสอง
นี่ลูกเห็นมีเลข 3ตัว แม่กองออกไปแล้วเพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นเห็นเลขหยัง นะคะ มีเลข3ตัวนั่นแหละเนาะ ที่แน่ๆมี5มี7มี2หรือพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์แบ่งปันได้เด้อค่ะเด้อ นนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ ปู่เพิ่นก็เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่นะปู่เด้อ นะคะ นนทิยาเห็นตรงนี้เป็นเลข5นะคะ แต่ว่าเลข5กับเลข2ก็ตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อถ้าจับปีนขึ้นจะกลายเป็นเลข2นะคะ ถ้าจับนอนลงแบบนี้จะกลายเป็นเลข5นะคะ แต่ว่าตรงนี้เบื้องจังหนึ่งก็เป็นเลข1เบื้องจังหนึ่งก็เป็นเลข7ตีลังกานะคะ ตรงนี้ก็คือเลข2นะคะคือ572เนี่ยพี่น้องอ่ะตีภาพรวมเด้อค่ะเด้อ แม่ค่ำคือมาซองอีกแม่ ซอยลูกแปร <laughs> แม่ค่ำซองแป๊บเดียวไปนั่งรอเลยนะคะ นนทิยาก็ถ่ายเพิ่นให้ถ่ายให้ได้10 นาทีนะคะตามกฎ YouTube นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นตีเอาเนาะ ที่เห็นกับอยู่นี่มีเลข5เลข1เลข2นะคะ หรือจะเป็นเลข5เลข7เลข2ตัวเลขบ่นิ่งนะคะเด้อหมุนตามอ่างนะคะ อาจจะเป็น51หรือ52นะคะ5115 5225ก็ได้นะคะหรือ5775นะคะ มุมนี้ก็บ่มีเลข แต่ว่าข้างนี้มันคือเลข4เนี่ย นะคะตรงนี้คือ14นี่แม่ค่ำมาเบิ่งแม่ค่ะ ลอยมาติดกันคือเลข14นี่ค่ะ หรือสิออกทะเบียนรถนนทิยาเนาะอัญเชิญปู่พระองค์ปู่พญานาคมาไหมคะ แม่ว่าเป็นเลข4กับเลข1ติดกันบ่เนี่ย
เออมันจังหนึ่งคือจังเลขหนึ่ง
เป็นเลข 1กับเลข4เนาะมาเกาะกันอยู่เพราะเลขเพิ่นบ่นิ่งไหมคะเพิ่นหมุนมาเรื่อยๆมุมนี้เป็นเลข14นะคะ
เลขสี่ เออ อืม
อย่าว่าถอออกวันวาเลนไทน์นี่เนาะแม่เนาะ นะคะเป็น14นะคะ14หรือ74
อันนี้ก็ง่าย เลขหา
ตรงนี้เป็นเลข5นะคะ5เอาคือ56แต่บัดนี้56คือ 57พี่น้อง
อืม
ตัวบักใหญ่นี่เป็นเลข5นะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นหลายกว่านั้นก็
อืมฉีดอยู่
คอมเมนต์นั่นเด้อก็เด้อนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายนะคะ ซูมสูงๆให้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ นะคะเลขอ่างน้ำมนต์อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะคะ เลขอยู่ในนี่ก็มีเลข5เลข1เลข4หรือเลข7นะคะ นะคะ อ้าวโศกๆมันๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นตัวที่จะใช่นะคะนนทิยาเนี่ยเป็นแค่สื่อนำเสนอบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอยุติเลขอ่างน้ำมนต์ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปส่องเลของค์โบราณนะคะ องค์มังกรที่พระอาจารย์เพิ่นเทศ นำมนต์ให้ญาติโยมมาเสริมดวงมาสะเดาะเคราะห์นะคะแต่ว่าน้ำตาเทียนก็กลายเป็นเลขงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า36เลยนะคะเลขอยู่ในหันมี7มี6มี3นะคะ เลขก็ออก36ล่างนะคะงวดนี้จะเป็นตัวใดนนทิยาก็สิพาไปส่องแล้วแต่ ตาคนเฮาบ่ถือบ่ทอกันนะคะผู้ใดตาดีบารมีหลายก็เห็นตัวที่จะใช่แต่ว่านนทิยาเนี่ยก็เป็นสะพานบุญให้ซื่อๆเด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ
อันนี้คือจังเลขห้า
บ่ค่ะ
เลขห้า
5 คือ2
มันจัง
คือ26ค่ะ
อืม นี่คือเลขสอง
นะคะ
มันจอดกันคือเลขห้า
เลข 5เนาะคือเลข 5แม่นบ่แม่เห็นเป็นเลข5หรือเลข 2บ่ค่ะ
เลขห้า เลขห้า
น้ำบ่ค่อยนิ่งนะคะ
อันนี้คือจังเลขเก้า
แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะ
อืม อืม
นะคะ คือเลข5เนาะ
อันนี้เป็นเลขห้า
เลข50หรือ56หรือ59
อืม
นะคะ
เลขหก
องค์นี่ในองค์ที่แล้วที่มีเลข7เลข6เลข3นะคะที่มันออก36กับองค์นี่แหละค่ะ
เลขสอง อืม อืม เป็นเลขสามเลขหก
เบิ่งจั่งซี้คือ50แท้เนาะ อาจารย์เห็นเป็นตัวใดเนาะบอกญาติโยมนำเปียงเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ อาจารย์พระอาจารย์เห็นตัวใดค่ะ <laughs> อาจารย์ยิ้มอย่างเดียวนะคะ ตัวเลขบ่นิ่งเด้อค่ะเด้อหมุนตามองค์
อืม
แต่ว่าแม่ค้ำเห็นเป็น50หรือ56ก็แม่
จังว่าคือจังอันตัวนี้คือจังเลขหกนี่
บ่ค่ะ
ตัวนี้ เลข
ค่ะ
หก ไม่
มาจอดกัน
อันนี้ก็เป็นเลขห้า
บ่ค่ะ
อืม
6กับ5ต่อกันบ่แม่
อืมอันนี้หก
ค่ะมันก็มองได้หลายมุมเนาะ
หมุนขึ้นอันนี้ก็